ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี กองทุนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาชุมชนรอบเขตท่าเรือแหลมฉบัง มูลนิธิชุมชนท่าเรือร่วมใจ โดยมีเรือเอกการเมนารุจิ รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางสิริมากีรัตยาคม นักบริหาร สิบสี่ ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย และผู้นำชุมชนทั้ง สามสิบเก้า ชุมชนใน สาม เขตเทศบาล ที่อยู่โดยรอบเขตท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมกันมอบสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ในโครงการปันน้ำใจให้บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี โดยมีนางสาวกมลวรรณสุทธิพันธ์ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรีเป็นผู้รับมอบ สำหรับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี ทำหน้าที่สงเคราะห์ช่วยเหลือและคุ้มครองเด็กที่ด้อยโอกาสและประสบปัญหาในด้านต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ครอบคลุมทั้งหมด สิบสาม อำเภอ ซึ่งในปัจจุบันบ้านพักเด็กแห่งนี้ยังคงขาดแคลนเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น รวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออีกจำนวนมาก โดยนางสิริมากล่าวว่าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี เปรียบเสมือนสถานสงเคราะห์และมูลนิธิที่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังที่เคยดูแลมาโดยตลอด และในครั้งนี้ทางมูลนิธิชุมชนท่าเรือร่วมใจ ได้พาชุมชนมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดสระบุรี เพื่อเป็นการตอบแทนและแบ่งปันให้กับคนในพื้นที่สระบุรี ในการแลกเปลี่ยนความรู้ โดยหวังอย่างยิ่งว่าทางชุมชนที่มาศึกษาดูงานในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์ และนำไปพัฒนาชุมชนให้มั่งคั่ง มั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ในวันนี้นะคะทางกองทุนเพื่อสนับสนุน การพัฒนาชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังได้จัดทัศนศึกษาในการที่จะไปดูงานในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะเราได้ทำกิจกรรมกันสองวันในการที่จะไปศึกษาพื้นที่ในเรื่องของ โอท็อป ในเรื่องของการที่ชุมชนจะได้ไปบริหารจัดการ การพัฒนาชุมชนโดยการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบังและอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรามาทำก็คือเรามามอบของที่เป็นในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับทางบ้านพักเด็กสระบุรีนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราไปในพื้นที่ไหนการที่เราจะแลกเปลี่ยนกันหรือแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางกองทุนเนี่ยควรจะต้องมีกิจกรรมเนี้ยเพื่อที่จะไป แบ่งปันให้กับพื้นที่ที่เราไปได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้มานะคะในวันนี้ก็อีกพื้นที่หนึ่งคือบ้านพักเด็กสระบุรีเนี่ยก็เป็นเหมือนเสมือนเสมือนสถานสงเคราะห์มูลนิธิที่อยู่ในรอบท่าเรือแหลมฉบังที่เราเนี่ยดูแลมาตลอดในวันนี้เรามาพื้นที่นี้เราก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับพื้นที่ทางสระบุรีเช่นกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ทางกองทุนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาชุมชนรอบเขตท่าเรือแหลมฉบังก็จะมีต่อไปเรื่อยๆค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะทั้ง สามสิบเก้า ชุมชนใน สาม เขตเทศบาลที่อยู่ในรอบเขตท่าเรือแหลมฉบังที่เราได้มีกิจกรรมดีๆร่วมกันเราได้มีการสนับสนุนเราได้มีการทำ กิจกรรมหรือว่ามีโครงการดีๆที่จะไปร่วมพัฒนาชุมชนให้มีความ มั่งคั่ง มั่นคง และก็ยั่งยืนต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆชุมชน ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับกองทุนเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะคือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรีค่ะหน่วยงานของเรานะคะก็มีภารกิจในการสงเคราะห์ช่วยเหลือคุ้มครองค่ะเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเป็นเด็กที่ประสบปัญหาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีของเราทั้งหมด สิบสาม อำเภอค่ะ
ครับปัญหาของที่นี่ขาดอะไรบ้างพี่
ส่วนใหญ่นะคะปัญหาของที่นี่คือเราจะดูแลเด็กทั้งหมด สิบสาม อำเภอก็คือขาดเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะแล้วก็ในเรื่องของอ่าใน เป็นอ่านอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วค่ะก็จะเป็น อุปกรณ์การเรียนต่างๆในการสนับสนุนน้องนะคะแล้วช่วงนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะเรื่องของการซ่อมเสริมสร้างบ้านสำหรับเด็กนะคะถ้าหากว่าพื้นที่นะคะมีเด็กที่ประสบปัญหายากจนนะคะเราก็จะเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือตรงนี้ค่ะทางเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางท่าเรือแหลมฉบังเป็นอย่างสูงนะคะที่มีจิตใจเมตตานะคะมาบริจาคสิ่งของให้กับน้องๆที่ยังด้อยโอกาสแล้วก็ขาดโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะก็ขอให้ผลบุญที่ทุกท่านได้นำมาในวันนี้นะคะส่งกลับไปให้พวกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ